สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับช่องมีสตอรี่นะคะทุกคน วันนี้พามาเดินตลาดนัดคลองถมนะคะ
หอมจัง
ตลาดภูกระดึงนะคะทุกคน วันนี้เราจะพาไปชมตลาดสดนะคะ มีของกินเยอะแยะมากมายนะคะ มีไข่มดแดง มีผักสดนะคะ มีหมู มีอาหารนะคะ ของถูกๆราคาถูกๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน มีกับข้าวนะคะ
ซอยสวย
อ่า ทุกคนคะ วันนี้เราจะซื้อผัก กับหมูไปคั่วนะคะ ทุกคน แต่เราจะพาชมบรรยากาศตลาดหน้าโรงพักภูกระดึงกันค่ะทุกคน
บอกน้ำเหมยจะบ้านหมูไหน กรุงเทพมาเอารางวัลนี่เนี่ยไกลแล้วมารางวัลเนี่ย มามือไหน จะสถา จะกล้องหุ่นนะจะกล้อง
จานละเก้าบาท ไข่มดแดง ตลาด ได้ยัง ไอ้หมู
ค่ะทุกคนกลับมาจากตลาดแล้วนะคะ ทุกคนเราก็มานึ่งข้าวนะคะ ทุกคน อ่า นึ่งข้าวกันค่ะ เดี๋ยวเรา
โอ้ย
จะไปดูยายกันนะคะ ว่ายายทำอะไรอยู่ตอนนี้นะคะ
ไม่พี่น้อง
ทุกคน อันนี้แม่ย่านะคะ สายข้าวอยู่นะคะทุกคน
มื้อนี้บ่แซ่บกระโดดนิ้วแล้ววะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูยาย ยายนามนะคะ ทุกคนวันนี้จะโชว์เมนู
อย่ากัดนิ้วเด้อ
อ่าจะโชว์ฝีมือทำเมนูคั่วหมูใส่ผัก
อืม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกครัวหนึ่งเด้อ
รวมนะคะ ทุกคนไปดูกันเลยจ้า ไปดูยายกันค่ะ
มื้อนี้หลายเมนูมากเลย พาไปหายาย ยายเฮ็ดแนวกินนะ เด้อทุกคน ครัวยาย เฮ็ดแนวกินให้ลูกให้หลาน โอ้วัยรุ่นทำอะไรกินเหรอคะ อันนี้วัยรุ่นนะ วัยรุ่นใส่เตาถ่านนะคะ อ่าเต็มผักหม้อเต็มอายะ ยายเฮ็ดหยังกินจ้า
คั่วหมูคั่วเจียงเจียงคั่ว <laughs> เจียงอ้อมเจียงคั่ว
เก่งคั่ว เก่งคั่วทางเลยบ่ มันใส่หยังแหน่ยาย
ใส่เบิดทุกอย่างผักอะ
ใส่เบิดซุอย่าง ส่วนผสมใส่หยังแหน่ยาย
ใส่พริกใส่เกลือใส่ปลาร้าใส่หยังเบิดทุกอย่าง
อันนี้เป็นวิถี ผู้สาวส่ำน้อยเฮ็ดแนวกินเด้อจ้า เอาข้าง เอาข้างหม้อ เอาหม้อข้างอ้ายฉันจะให้ยายปรุงให้เบิ่ง อันนี้มีผักหยังแหน่นี่ โอ้ยพุ่นน่ะ
มีกะหล่ำมีหยังใส่หมดมีผัก
ผักสำมะปีเด้อทุกคน
ผักสลัด
ยายมันสิไหม้ โอ้ย
หรือไม่
ยายว่าบ่ไหม้ดอกว่าซั่น
ได้มาก็ได้
ยายบอกว่าคั่วไว้ว่าซั่น ยายเป็นคนจังหวัดเลย ยายเว้าจังหวัดเว้าไอ้ภาษาเลยให้ฟังหน่อย นะ
ภาษาเลยก็ภาษาเลยอยู่นี่นะ
อ้าว ใส่เกียร์ลงไปหนึ่งหยิบมือ
บ่มีเกียร์มันก็จะบ่นัว
เกียร์มันบ่นัวแต่จะไปทางเค็ม
มัน บ่คันบ่ใส่เกียร์มันบ่นัว
<laughs> นี่อิหยังยาย
ขิง
ขิงพร้อม บักพริกแห้ง โอ้ยทุกคนได้ยินหม้อเดือดบ่ นี่เด้อโอ้ เมนูยายนาม
ไม่ใช่ก็บ่แซ่บปานใดหรอกคันแซ่บก็บ่บ่สิว่านะ
อืม
เฮ็ดกินลางเทื่อก็ปรุงไป
อันนี้บ่มีน้ำจักหยดเด้อพี่น้อง
ถ้าได้มีน้ำแล้วน้ำผักมันออกมา
โอ้ยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวน้ำผักมันสิออกมา อันนี้สูตรยายเด้อทุกคน
เดี๋ยวนะตักกูอยู่ในสุ
พี่นะตักเอา
บ่ซัก
เอาซาก หาซากไหม
ซักใส่
ยายหาซากก่อนเด้อบัดนี้
นี่มันบ่ลง มีได้ลงบ้าน
อืมสากหายหาสากก่อน
ซักให้แล้วเว้ย
อ่าน้ำปลานะคะหลายเหยาะแล้วเด้อบัดนี้
เอาคืนพระนครแล้ว
หนึ่งปุกเอา
ไหนวะ
โอ้ย
นี่เหรอ
โอ้เห็นแล้วซาก เห็นซากแล้ว หมวกมันปกไว้คุณนะ อันนี้ครัวยาย
โอ้ยกลัวมาอยู่
อยู่สองเท่า
อย่าไปอ้างเขาเถอะจะอายเขา
อ่านี่แหละ แรงยังดีนะอ่ะอึดอึดอึด เฮีย ตำพริกต้องใส่เกียร์ เป็นยังคือใส่เกียร์ยาย
มันบ่นัว
เอามันบนัว
มันมีแต่น้ำปลาหวาน
อืม สูตรสูตรลับเคล็ดลับเฉพาะมันปะ
มันต้องใส่แกงลาวมันต้องใส่เกลือื
อ มแกงลาว
ระวังน้ำลังคนจะทั่วด้วย
อันนี้หายยัง
ไอ้ไอ้ทาน ไอ้ตับทาน
นี่ทุกคนเป็นยังไง ยายตำสามเทือแหลกเลยเห็นบ่แรงดีมาก
<laughs>
เงินพอใจหลาย
ใจหลาย
อ่าอันนี้ขาดบ่ได้นะผงนัวชั่ว
ทำได้จากมือ
พัว
ชวกไว้
พุ่นนะ
ชวกไว้
สองชั่วพูนพูนพุ่นแล้ว ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย แม่นว่ายาย อันนี้คืออะไร
รสดี
รสดี สูตรยายรับรองแซ่บแน่นอน
เรื่องบุกเซ่ก็เรื่องบุกเซ่ก็กินเด้อกันเฮ็ดแล้ว
วาย บ่แซ่บจังได๋ ตั้งใจขวดปานนั้นนะพุ่นนะ
เหมือนว่าวันนี้ไปซื้อมา
โอ้หมดกระปุกเลยบัดนี้ บ่แซ่บให้มันฮู้ไปละบัดนี้
โอ้ย โอ้ย
หนาว สูตรยายน้ำพู้นนะ โอ้ทางพู้นก็เสียงดังฟังชัดคือกันวะ เออวะ นั่นละละ คั่วหมูใส่ผัก
น้ำก็มีน้ำผักนี่นะ
ยายบอกว่าเดี๋ยวน้ำสิออกน้ำผักนี่ละว่าซั่น นี่เด้อทุกคน
นี่เป็นเพื่อนไงทั้งนั้น
แม่ค้าเก่าเด้อทุกคน หมดแล้วติยายเครื่องปรุงนะ
ยังของปลาร้าบ่ทันใส่อยู่
ยังโอ้ยังปลาแดกอยู่
ขิวพริก
อ้าวเขียวบักพริก นี่เตาถ่านแล้วทุกคน หอมค่ะ เอาทุกคน
ทุกคนเบิ่งว่าติ
ทุกคนคนคน
แกงเริ่มสุกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ยายก็เริ่มจะปรุงหม้อแล้วจ้า อันนี้คือหน้าตาแกงคั่วหมูใส่ผักรวมนะคะ ทุกคนเราได้มาจากตลาดนะคะ ทุกคน กับข้าวเย็นนี้ค่ะ หน้าตารับประทานมากเลยนะคะ ทุกคน ฝีมือยายสุดยอดมากค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์
น้ำคิดเด้อบ่กิน
กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง
โอ้หมูอยู่
May Story ด้วยนะคะทุกคน
บ่ทิ้งกะลำจักเทื่อ
อ่า เราอาจจะเปลี่ยนชื่อช่องนะคะทุกคนเป็น
ให้น้ำน้อย
May Story นะคะ จากเมย่า Channel นะคะ ทุกคน หรือจะเมย่า Channel ก็ได้นะคะ ทุกคน ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ให้ดีดี
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก
เอาบ่คิด
อ่าตัวไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
กินให้กันอีก
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวมันใส่ใส่บ่มัน ไม่ได้ไปตักอันนี้
อ่าทุกคน เสร็จแล้วค่ะ